อะไรเกิดก่อนกันก็ต้องบอกเลยว่าไก่เกิดก่อนนะครับ
ไม่เชื่อครับ โม้
อยากตึงต้องตรงนี้ไหมอยากตึงต้องตรงนี้
ทำไมมีแต่แบบนี้วะ
ตรงนี้ตึงสุดอะ ไม่รู้เหมือนกันมันล็อก map ป่ะมันล็อก map ป่ะ น่าจะล็อกนี่เป็นแบบอะไรอะเขาเรียก เอาสงครามเกมแบบล็อกกันนะล็อกเหลี่ยม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
อ๋อ
ก็ใจเฮี้ยมากเลยนะก็จะลงบ้านนี้ดิมาลงบ้านด้านหลังดิ มาลงบ้านด้านหลังเลยเนาะ
โอ้โห
บ้านใหญ่ด้านหลังเนี่ยเออบ้านใหญ่ด้านหลัง
ใครพาโดดวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นด้วย
เพราะไอ้ด้านหน้ามันจะมีคนสู้กันไหมซึ่งเราก็จะแบบรอหลอแล้ว
ใช่ก็เอาไปผ่อน
ไปด้านหน้าไปด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลย
ไม่จะซื้อมอไซค์
เนี่ยตรงนี้
อ๋อไปไปไปเอาตัวเดินหน้าก่อน
ไหนอะ
นั่นไงไม่ดูแมปอ่ะน้อง
ลองด้านข้างลองบ้านด้านข้างนะ
จ้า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  จ้าจีจ้า
เห็นด้านข้างไหมเห็นด้านข้างที่มันวิ่งมา
จ้า จ้าเฮ้ย
ยิงในป่า
เฮ้ยพรุ่งนี้วัน
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ไอ้เหี้ย
พฤหัสแล้ว
เออ เวลาผ่านไปเร็วจัง
โอ้ยเฮียสัปดาห์ที่6แล้วเฮียเร็วจังวะ
ปกตินะ มันก็เร็วอยู่แล้ว
เฮีย
เวลาก็เร็วปกติ
จริงจริงจริง
เฮียเวลาความรู้สึกกูเหมือน
เฮ้ยกูจ่อยกูยิงตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เวลามันเร็ว
ชุดเลยทุงทุงไหม
ไอ้ทุงทุงทุงใช่ทุงทุงทุง ยิงจะตายแล้วเมื่อกี้
ชุงทุงสาหัว
เก็บของก่อนนะแป๊บนึง
เรียบร้อย ล้มละล้มละ
สวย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 
ไม่มีอีกตัวบอก
ด้านข้าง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 เว้ยด้านข้างเว้ย
เอาหายไปไหน เอามันหายไปไหนวะ
มันไม่ได้หายมันอาจจะอยู่ในบ้านหรือเปล่าน้องมันขี้เหลี่ยมเนาะ
เป็นไปได้โอ้ยนี่ไงนี่ไงด้านหลัง
นี่ไง ไหนวะ
ไหนน้อง
อยู่นี่ไง
บนหลังคาดิ เจ็บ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 
เอากูเห็นละ เอา
เจ็บมากเจ็บมาก
มันมีฝั่งไหนอีกไหม
บนหลังคาตายยัง
จริงขึ้นที่มึงทอนจริงขึ้นที่มึงทอน
มันอยู่บนหลังคา
ดูบ้างข้าว
ใช่
เออเมื่อกี้กูยิงอยู่
เอาสุดเกิน อยู่แต่เหี้ยบนหลังคาบ้าเลย
เห็นไหมปีนขึ้นกันหมดเลยมันอยู่บนหลังคา
เมื่อกี้กูเห็นอะไรวาร์ปลงมา
ใช้ skill เฮียแล้ววะไอ้ที่มันวัดได้
เออตรงนี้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  บ้านสองชั้นด้านหน้า
เดี๋ยว
เออ
บนหลังคาก็มีไว้
เอาตัวที่มันแบบยิงได้ก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่แบบกูวิ่งเข้าไปอยู่ดีกูก็ตาย
หัวแตกหัวแตกหัวแตกไอ้บ้านนั่นนั่งหัวแตกละกูเล็งหัวเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันวับมันวับลงมันวับลงมันอยู่ที่รถ
กูว่าอะไร
รถด้านหลังเหรอ
มันขึ้นมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
รถด้านหลังหรือรถด้านหน้า
ล้ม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  หัวแตกหัวแตก
สวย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 
เฮ้ยมันมีเพื่อนมันด้วย
ไหนวะ
นั่นบนหลังคา เมื่อกี้มันทิ้งร่างอยู่นะ
แตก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 
โอเค
เฮ้ย
เหลือเพื่อนมันนั่นแหละ
มีอะไรปาเข้าไปไหม
ปลาถึงเหรอวะ
เออ
ขอของหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
มีไม่ถึง
ชุลมุนจัด ลงมาเถอะน้อง
เอ้ย ทำไมบอกบางเหมือนใจคนเลยเออไม่ใช่
นี่ไงนี่ไงมัน หัวตาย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  เฮ้ยสวยอ้าวโดนลัด
มันล้ามันล้า
ไอ้ตัวอุ๊ยตัวบนก็มี ชิบหายแล้ว
ระวังระวังด้านล่างระวังด้านล่างระวังด้านล่างทีในบ้าน
อุ้ย อุ้ยบนหลังคา ไม่ก็ยิง
เดี๋ยวกูลองแบบขึ้นที่สูงดิ ดาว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  ตายตายเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
จอยวอจอยวอที่จอยวอ
ล้มล้มล้ม
ก็อย่าไปเก็บของว่ะ
นี่โดนล้างหมดแน่เลยเออกูว่าละ
ตาย
ไม่ที่ด้านบนมันหมดแล้วในที่ลองยืนเฉยหน่อยเก็บ
ละ
นั่นน่ะบ้านสองชั้น
ของ เอ้ยในบ้านในบ้านนั่นนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ บ้านสองชั้นนะ
ไหนอะ
เนี่ยที่วางไอ้บัวเจ็บแล้ว
ไปตรงนั้น
ไหนวะอ๋อ
แค่เกาะกูแตก กูลงแบบ
เดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวกูชาร์จให้
เฮ้ยลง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  สวย
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
แตกแตกแตกกูก็แตกเหมือนกันทีมาช่วยหน่อย
ที่โดนซ้ำ
เออไอสัตว์ด้านหลังไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมมันยิงกูได้ด้านหลังทีละ
มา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 
มันดาวแล้วมันดาวแล้วทำไปหน่อย ชุบได้ไปชุบได้ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยชุบได้ไปชุบก่อนได้นะ
อือหือน้อง
รีบไปชุบกูก่อนไอสัตว์ มันก็วิ่งนะสรรหาแบบวิ่งทางที่แบบอันตรายนะ
เจ็บเต็มเลยตรงเนี้ย
น้องก็มือไม่ได้ไวอยู่แล้วในการชุบเนี่ยน้องระวัง
โอ้ย
เฮ้ย
หัวแตก
อ้าว
บอกแล้วมือก็ไม่ได้เร็วอยู่แล้วในการชุบชาวบ้านเขา
โอ้เห็น
ไม่ใช่จะวิ่งไปในทางที่อันตรายนะโอ้โห
ไม่มาอยู่ด้านหลัง
เนี่ยน้องไม่ตั้งไอ้วอลเลยอะ
จ้าดี จ้าดีจ้าจ้าจ้า
ไอ้วอลน้องมีลูกอมเหรอครับ
จริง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  อุ้ยโดดช้าจังวะ
เบีย ปกติปกติ
ไม่
โป้ง จังหวะนี้นะฮะแบบฟาร์มเราได้เก็บเกราะแล้ว แล้วยังไงต่อ วิ่งต่อยเตียง
ทำใจ
ขึ้นชั้นสองครับจังหวะนี้
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
นี่เหมือนไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนเนี้ย
ฟาร์มของไหม
ขอของหน่อย
อืมบอกว่า
พอมึงเงียบไปเลย
เดี๋ยวเราเปิดเพลงแบบไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ
มันมีด้วยเพลงติดไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงไหน
นี่เพลงของ NCS อ่ะ
<laughs>
No Copyright อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเปิดเลย
อ๋อ
ระหว่างรอ
เปิดเพลงวัดใจไม่ได้หรอครับ
เมื่อกี้มีตีนขึ้นที่กูเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
สวย มาดูนะกูจะเปิดเพลงหรือว่าแบบฟานจะตายก่อน
ลากหัวไม่ติด โอ้
อะไรจะเกิดก่อนกัน
ไม่ใช่มึงเปิดเพลงแบบฟันตายเลย
N
ไก่เกิดก่อน ครับ
C S นี่ เอาเพลงนี้แล้วกันเพลงอะไรดี เพลงนี้
อะไรเกิดก่อนกันก็ต้องบอกเลยว่าไก่เกิดก่อนนะครับ
นี่เพลง เข้าเชิงแบบฟานพอดี
โอ้ย อุ้ย
เออ
ที่เพลงเข้าอยู่นะ ไม่รู้
เพลงอะไร
ไม่รู้เขาจะได้ฟังหรือเปล่าค่อยไปดูในคลิปอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
กูไม่ได้ยินที่อะไรตอนนี้
ไม่ได้ยินอยู่แล้ว กูเปิดใน
แต่ได้ยินเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค
เนี่ยมึงบ้าอะไรเหี้ย
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้ยินถ้ามึงเปิดเพลงในเครื่องอ่ะ
ไม่ได้
เราไม่ได้ยินแต่ถ้ามึงเปิดเพลงอีกเครื่องอ่ะอาจจะได้ยิน
เออ เออใช่กูเปิดในเครื่องนี่แหละ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ที่ ระหว่างแบบฟานจะชุบเรา
เบฟานชุบหน่อยเบฟานความหวังหมู่บ้านเบฟาน
มันชุบ มันชุบยากมันชุบยากเนาะ น้องพูดซะชุบง่ายเลยเนาะ
ขอของหน่อย
เบฟานชุบหน่อยเบฟาน
ตังหายากน้องตัง
เฮ้ยเหลือ9 คนว่ะ
ด้านหลังแบด้าน
หายากน้อง ด้านหลังที่ด้านข้าง
จริงจริงจริง คุณนี่แมปอีกแล้ว
เบฟานชุบหน่อยเบฟาน
น้องใช้600น้องเก็บกูก็ได้แค่200เนาะ
นู่นละมันมีฝั่งฟากหนึ่งอะ ไกลๆนู่นเลย
บ้านมึงไปไม่ได้มึงชนฝั่งนี้
นั่นชุบวงชุบวง
เสี่ยงไหมวะ
ไม่เสียงไม่เสียงวง
ว่า วงจะบีบแล้วกูก็จะตาย
อ๋อ ไม่น่าแรงหรอกมั้ง
โอ้ไม่แรงหรอก
น้องน้องพูดได้ไง
เอ้ยมันชุบเร็วอยู่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่แรงมาก
ไม่แรงมาก
แต่หลังจากนี้แหละ
เออ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วทุกคนใกล้ถึงความจริงแล้ว
เออ
อีกนิดเดียว
ยาก็ไม่มีที่หายาหมด
เออ
กินเหี้ยอะไร
มาเกิดมาแล้ว
เกิดมาอีกครั้ง ปิดเพลงก่อนตอนเนี้ยที่รู้ๆ
กับคำว่าบ้า
โอเค
เดี๋ยวกูไปเอา airdrop ด้านหน้าละกัน
ฟาร์มก่อนดีกว่ากูไหนๆก็อยู่นอกวงละ
มาครับ
มีที่ให้ฟาร์มก็ฟาร์มก่อนเว้ย
จริง
ทำไมลงช้าจังวะใครไม่เอาลิงมา เอ้ยไม่ใช่ไม่เอานกมา
เออไม่ได้ออกมา
นกไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ น้องนกเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรมันช่วยแบบยิงคนที่ร่อนอ่ะยากขึ้นเลย ไม่ได้ช่วยอะไร
อ๋อ
อืม
น้องไม่ได้อัปเดตกันเลย
เฮ้ยผมได้โกซ่าเอ็ก
น้องอยู่กับแพทสมัยเวอร์ชันแบบโบราณกาล
เออมันก็อยู่แบบประมาณนี้แหละ ไม่อ่านไงไม่อ่านอัปเดตไง
เฮ้ยแต่ก่อนมันมีต้นกล้วยไม่ใช่เหรอครับต้นกล้วยหายไปไหนแล้ว
รู้แต่ก่อนแบบนี้มีวัดด้วยนะ
น้องอยู่กับสมัยปัจจุบัน
ตอนนี้หายไปไหนละ
ก็กลายเป็นกูโบไปแล้วตอนนี้
แต่ก่อนเหรียญเขาใช้แค่หนึ่งเหรียญไม่ใช่เหรอครับทำไมเป็น100แล้วอ่ะ
อ่า
พยานหนึ่งเหรียญกับ100มีไม่มีความต่างกันหรอกเพิ่มหลักศูนย์
เพิ่มศูนย์สองตัว
ศูนย์เนี่ย
นี่แหละเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนไปเยอะเดียว
มันดูแปลกๆใช่ไหมล่ะแบบเอาสี่เหรียญไปแลกมันดูแปลกๆถ้า400นี่มันพอดูได้
ใช่ไหม เฮ้ยยังมันลงอีกตัว
แล้วก็วงมาอยู่
เรียบร้อย
อย่าลูกเนาะอย่าลูก้
โอ
ที่เหมือนด้านหน้ามีคนเปล่าวะแบบ
เฮ้ยเบฟไฟมี1,000อ่ะชุบหน่อยได้ไหม
น้องมึงพูดโอ้โห พูดง่ายเนาะ
ชุบหน่อยได้ไหม
พูดง่ายเนาะ
ไอ้ที่เป็น800อ่ะชุบหน่อยได้ไหม
เหี้ยมึงดูตู้ชุบอยู่นู่นไอ้เหี้ย
พูดง่ายขนาดนี้น้องฟื้นคืนชีพมาเดี๋ยวพี่ตายเองไหมให้น้องวิ่งไปช่วยพี่นะโอเค
เฮ้ยนั่นอ่ะมีหนึ่ง อ้าว
เหี้ย ตู้ชุบเป็นสกายเลย
เออทำไม
ไอทีตัวนี้คือตัวเนี่ยสำคัญมาก เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
การระเบิด
วาง
อ่ะไม่ใช่
กันไว้กันไว้
แล้วก็มันมียาให้ด้วยเนี่ย
จริง ลงมาดูกันนะครับศัตรูจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่า
มันไม่ได้ยินมาฝั่งนี้ไหมแต่เราต้องย่องไว้ ได้ไม่ได้ยินเสียงตีน มีคนสู้กันด้านหน้านั่นไงด้านหน้าเห็นปะเห็นด้านหน้าปะ
เห็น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 
แต่มันน่าจะเห็นหัวพวกกูละไม่น่ารอดตรงนี้
เสียงคนโทรอ่ะใครโทรวะ
แฟนอุ้ย
พยายาม
เหี้ย วิ่งสวนอย่างโหด มาละ
มันมาแล้วเอ้ยการแต่งตัวเหมือนกูอีกแล้ว โอ้โห
เหี้ย
เต็มคาราเบลเก็บเวล
Baby girl ตัวหอมแบบคาราเมล พอฟังเพลงแบบคาราบาว
เหี้ยเต็มเลยไอ้สัส
ตัวแบบคาราเมลฟังเพลงแบบคาราบาวเล่นสีหน้าสาสีต้องสาว เฮ้ยเต็มคาราเบลเก็บเวล
เฮ้ยแล้วกูยืนนิ่งทำไมอ่ะกูกดวิ่งไม่ติดอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราที่สองถือว่าปิดเกม
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็ทำไมมันชอบก๊อปการแต่งตัวผมอะครับ
ได้ดี ไม่มึงก็ไปก๊อปเขาเหมือนกัน
โอ้โหเหี้ย หนักแล้ว ถือว่าตาสุดท้ายเราทำได้ดีนะ
จริง
very good แมนแมนมาก ก็
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
เอ้ยจบอะไรอ่ะ
คลิปนี้ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ
สำหรับวันนี้
ไปครับ ไปครับไปครับไป
ไปไหนก็ไป
Let's ไปไปไปไม่ต้องพูดหรอกไปไป